สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ผม TiwTor gamer ในเกม Dead by Daylight นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นฆาตกรที่มีชื่อว่า The Nemesis นะครับ โอเคแล้วเจออะไรไงตรงนี้ ยังไงคอเด็ด โดน โอ้โห แล้วมันวนไง มันอยากจะจุกไง โอ้โห ต่อยไม่โดนอีก ก็ต่อยไม่โดนอีก แล้วมันอยากจะจุกมากๆไง โอ้โห แล้วต่อยวืดไปอีกไง โอเค ฟาดโดนไปก่อนทีนึง คลิปนี้มาพากย์เสียงใหม่นะครับ ตอนที่อัดไม่ได้พากย์ โอ้โห แล้วตีวืดไง อาจจะมีเสียงแทรกบ้าง แล้วมันโดดยับเลยไง ก็แล้วมันไงคอเด็ด ฟาด ไม่โดนไง ฟาดซอมบี้เก็บสแต็กไปก่อน โอเค คอเด็ดไม่อยากจะจูบนะ ก็มันอยากจะจูบช่วยเพื่อนนะ อยากจูให้เพื่อนปั่นไฟนะ แล้วยังไงอะ ก็หลอกว่าจะใช้หนวดไง โอ้โห แล้วมันวนยับเลยไง มันวนยับเลยไง โอเค สวยซอมบี้ แล้วก็ตีซอมบี้เก็บสแต็กไป ซอมบี้ฟาดแล้วทีนึง แล้วติดเชื้อแล้วไง เจ็บอยู่ขั้นหนึ่ง แล้วมันยังไงคอเด็ด โดน แตก โอเค สวย ก็แขวนไป แล้วหนึ่งคนหนึ่งเครื่องเลยไง โอเค มันมีคนหมอบไง มีคนย่อไง เดี๋ยวเราไปหาคนย่อเลย หาคนย่อเลยมันย่อทำอะไรอะ แงะโทเทมเหรอ แงะโทเทมเราโอเคเราไม่ช่วยกันแล้วไง เสียงไก่ดังมากๆเลย แล้วมันยังไงนักสืบแท็บ นักสืบแท็บโอเคแล้วมาเสร็จอีกเครื่องหนึ่งด้วยนะ แล้วก็ได้ทั้งคนทั้งไม้ดิ ได้ทั้งหนวดทั้งไม้ แล้วมันยังไงนักสืบ แท็บ นักสืบถือกล่องโอเคแล้วก็ร่วงไปเลยไง ร่วงเป็นระยะเวลาสั้นแต่มาเสียเวลาคอเด็ด แล้วก็แขวนไปเลย เราแขวนนี่เลย แขวนไกลๆหน่อย โอ้เสียงทั้งนกทั้งไก่ โอเคแล้วอยู่ข้างล่างปั่นไฟคนหนึ่งข้างบนคนหนึ่งเดี๋ยวไปหาคนปั่นไฟเลย ไปหาคนที่มันปั่นไฟเลย ก็อยากจะปั่นไฟมากๆไง โอเคแล้วมันช่วยกันแล้วไง แล้วมันฮิวกันอยู่ตรงนี้ไง ก็มันฮิวอยู่ตรงนี้แล้วคอเด็ดต้องโดนแล้วนะโอเคแล้วต่อยไม่โดนอีก โอ้โห ร่วงไป คอเด็ดไปห้อง VIP เลยไป ก็อยากจะจู้มากๆอยากจะจู้มากๆไปห้อง VIP เลยไป ตอนนี้เขาเหลืออยู่3เครื่อง เกมเข้านำอยู่นะ แต่เขาเด่นที่เฟส2แล้วนะ เกมเข้านำอยู่นะแล้วเขาพยายามจะกลับมาปั่นไง เดี๋ยวกระทืบไปก่อน เอามีกระทืบแรงลด 200% เรื่องของซาดาโกะโอเคแล้วยังไง ฟาดไม่โดน มีคนใช้วัคซีนข้างบนเนาะ แล้วก็ติดเชื้อไป ติดเชื้อไป แล้วก็ตามขึ้นไปข้างบนเลยเด ตามรอยเท้าไปเลย จะไปไหนรอด เขาวนนะเขาพยายามจะวนนะ มีคนไปช่วยเขาเด็ดแล้ว ช่วยแล้วก็ช่วยกันไป ช่วยแล้วก็ช่วยกันไปโอเคฟาดไป เขาพยายามจะวิ่งยาวๆเลยนะลอรี่คนนี้ แล้วก็ พังไม้ยาวๆพังไม้รัวๆดักหน้า ดักหน้ายังไง ยังไง เขาอยู่ข้างล่างกันนะ เขาอยู่ข้างล่างกันนะ จะไล่ลอรี่ก่อน โอ้โหมันไม่เปย์ด้วยว่ะ เชียงมันหนานะคนนี้ ยังไงโดน สวยดิ ได้ทั้งคนทั้งไม้ เขาพยายามจะวิ่งมาส่องไฟช่วยเพื่อนนะ แต่สองด้านข้างมันไม่บอดไง สองด้านข้างมันไม่บอด แขวนไปเลย โอเคสวยๆ ฟาดซอมบี้กับสแต็กไปโอเค เขาจะอยู่รอช่วยเพื่อนปะเนี่ย ไม่สนใจลงมาข้างล่างเลย ฟาดซอมบี้ไปเก็บสแต็ก โอเคตอนนี้หนวดเราขั้น3แล้วนะ เราขั้น3แล้ว แล้วยังไงเจอรอยเท้าไง ก็พยายามจะมาช่วยเพื่อนไง แล้วมันอยู่ไหน โอเคมีคนฉีดวัคซีนตรงนู้น ไม่เห็น เข้าตู้นะไม่เปิดตู้นะโอเคมีคนช่วยกันแล้ว ช่วยแล้วก็ตามไปซ้ำเลย ถ้าเราไม่ซ้ำเราจะเล่นยากมาก เราจะเล่นไม่ได้เราจะแพ้ แล้วมันยังไง คิมุระยุอิ ก็ฟาดไม้ไปก่อน โดนก่อนมันนึง โอ้โห ต่อยไม่โดนไง โดนก่อนมันนึง โอเค สวย ก็ร่วงไป แล้วเขาก็เปไม้แล้วก็ลากใส่เพื่อนเลยไง ลากใส่เพื่อนเลยไง แล้วเพื่อนก็ปั่นไปเยอะแล้วด้วยนะ เขาจะรอซ้ำเครื่องปะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนแถวนี้น่าจะมีคนรอซ้ำเครื่องเพราะมันใกล้เสร็จแล้ว อาจจะมีคนเนียน ก็เจอไง ก็รู้ไง ก็อ่านใจออกไง ก็โดนไปดินักสืบแถว ก็แล้วมันยังไงอะ แล้วเขาจะวนไปหน้าประตูไง เขาคิดว่าเขาจะจุกหน้าประตูไง โอเปไม้หน้าประตูไปแล้วไง โอ้โห ฟาดไม่โดนแต่ได้ไม้อยู่ คนนี้ไม่รอดแล้วนะ ยังไงอะ โดดไป โอเค เมื่อกี้หลอกให้เขาโดดนะ แล้ว ก็ไม่รอดแล้วไง ไม่รอดแล้วไง กระโดดต่อยแบบ Mission Impossible ไปเลยไง กระโดดต่อยแบบ Mission Impossible ไปเลยไง แล้วเครื่องฝั่งนู้นก็เสร็จแล้วไง แล้วเหลือ2เครื่องแล้วไง ถ้าเรายังไม่ได้สักคนเลยไง งานหยาบแล้วเนี่ย อยู่ข้างล่างคนหนึ่งอยู่ข้างบนคนหนึ่ง มันข้างบนมันย่อไงคนหนึ่ง กระทืบเครื่องไปก่อน โอเค เดี๋ยวไปเอาไอ้ข้างบนเลย มันย่ออยู่ตรงไหนอะ คิดว่าเนียนมากๆมั้ง ก็ได้ยินเสียงไง ก็ได้ยินเสียงไง โอเคมีคนช่วยนักสืบแถวละ ก็มันได้ยินเสียงหายใจไง โอ้โห ไปไม้ลงหน้า5 วินาทีเลยไง แล้วมันยังไง กระโดดไป กระโดดตามดิ คิมุระยุอิเปไม้รัวๆ เปไม้มันมีเพื่อนร้องไห้แล้วเนี่ย เพื่อนไม่มีไม้เล่นแล้วเนี่ย ยังไงอะ ยังไงหลอกไฟ โอเคมันโดดเข้าตู้ แล้วก็พังไม้ไป พังไม้ไปแล้วยังไง ฟาดไป โอ้ ฟาดไม่โดน ฟาดไม่โดน โอเค ติดเชื้อไปก่อนทีหนึ่ง ติดเชื้อไปก่อนหนึ่งสเต็ป เขาเปไม้รัวๆเลยนะ คิมุระยุอิคนเนี้ย ก็พังไม้ยาวๆไป แล้วมันยังไง แล้วมันยังไง โอเค ต้องโดนแล้วนะ ต้องโดนแล้วนะ มันฟาดไม่ได้ ตรงเมื่อกี้มันฟาดไม่ได้มันติด โดน โอเคร่วงไป ไงคอเด็ดส่องไฟปะ กันหน้าเข้าแพงก่อน กันมันมาส่องไฟ โอเค อุ้มไปเลย โอเค เดี๋ยวตีซอมบี้เก็บสแต็กก่อน อ้าวไม่ตี เขาไม่น่าจะมาซ่อนตู้หรอก โอเค ไม่อยู่ จะรอช่วยเพื่อนปะเนี่ย โอเค มีคนช่วยแล้วไง แล้วซอมบี้ก็ตาบอด ซอมบี้ตาบอดเลย แล้วก็ตามเลยดิ ตามซ้ำ ซ้ำมากๆ ถ้าเราไม่ซ้ำเราก็จะแพ้ ก็ร่วงไป ก็ร่วงไป แล้วก็ฟาดไม้ไป แล้วมันยังไง ก็หันหน้าเข้ากำแพงไป เพื่อความปลอดภัยของสายตา ก็แขวนไป โอเค แล้วก็ต้องกลับมาดูเครื่องนี้นิดนึง กลับมากระทืบนิดนึง กันมันมาซ้ำ กันมันมาซ้ำ โอเค แล้วมันเสร็จอีกเครื่องหนึ่งแล้วไง แล้วเหลือเครื่องเดียวสุดท้ายแล้วไง แล้วเราต้องโซนเครื่องแล้วไง เครื่องมันไม่ได้อยู่ใกล้กันด้วยนะ แล้วเจอรอยเท้าไง กระทืบไป แล้วมันยังไง หลบตู้ปะเนี่ย โอเค หลบตู้ไง คิดว่าจะรอดแล้วหลบตู้อะ นักสืบแท็บหลบตู้แบบนี้ไม่สวยนะ หลบตู้เท่ากับตายนะ หลบตู้แล้วเท่ากับตายเลยนะ โอ้โห แล้วมันไม่มีทางไปไง ตรงนี้ก็ยังไม่ได้พัง วางก่อน เดี๋ยววางก่อน โอ้ แล้วหลุดเลยไง ก็หลุดเลยไง หลุดแล้วก็ตามเลยดี มีเสียงไออยู่อีกฝั่งหนึ่งของประตู ปล่อยไปก่อน เอานักสืบแท็บก่อน ยังไง นักสืบแท็บ โอเค ก็ร่วงไปดิ ต่อยหัวแตกไปดิ โมริไปเลยไป ก็ตายไปเลยไป โอเค โอ้โห แล้วติด เปิด TikTok อีก จะติดเหลืองปะเนี่ย ไม่เป็นไรเฉย โอเค มีคนฉีดวัคซีนไง มีคนฉีดวัคซีนจากฝั่งโน้น แล้วก็มีคอเด็ดมาปั่น โอ้โห แล้วแม่งต่อยไม่โดน แล้วต่อยแม่งไม่โดน ทำยังไง โอ้ มีย่อใส่ มีย่อใส่ ย่อใส่ ย่อใส่ด้วย แล้วมันคิดว่ามันจะรอดไง ต้องโดนนะวิ่งเนี้ย วิ่งนี้ต้องโดนนะ โดน โอเค ก็โดนไปก่อนหมัดหนึ่ง ยังไง ไม่ล้มไม้ว่ะ เชิงมันหนา เชิงมันหนามากๆ เชิงมันหนามากๆ โดน โดน โอ้โห เชิงมันหนาไง ก็เชิงมันหนาไง เตะไป ฟาดไม่โดนด้วย แล้วมีคนฉีดวัคซีนอยู่ข้างล่าง มีคนฉีดวัคซีนอยู่ข้างล่างแล้วก็โดดตามไปเลยดิ แล้วก็ต่อยแบบ Mission Impossible โอเค ไอ้ลอรี่มันอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้ โอเคก็ตายไป จากเกมตาม ก็ตามเกมทัน จากเกมตามก็ตามเกมทัน โอเคแล้วระเบิดไงข้างบน ข้างบนระเบิดไง แล้วยังไง กระทืบเครื่องไป โอเค แล้วมันยังไง มันจะไปไหน มันจะไปไหน อยู่ข้างล่างวะ เดี๋ยวโซนเครื่องแล้วนะจังหวะเนี้ย ก็มันแอบปั่นไง แอบมาปั่นไง กระทืบไปก่อน เดินโซนละ ไม่ค้นตรงค้นตู้อะไรละ เครื่องนี้เงียบนะ ไม่มีคนมาปั่น ก็เงียบนะ อาจจะมาซ้ำเครื่องนี้ ก็นั่นไง ก็เดินกระทืบเครื่องยาวๆไป มันจะเข้ามาหลบตู้ปะเนี่ย มันก็คงจะไม่โง่ขนาดนั้นหรอก โอเค มันไม่โง่จริงด้วย พังประตูไป แล้วก็เดินโซนเครื่องไปต่อ โอเคเจอไง แล้วก็ต่อยว่าวไง ต่อยว่าวไง แล้วยังไง ยังไงคิมุระยุอิ ก็กระโดดต่อยแบบ Mission Impossible เลยดิ โดดต่อยแบบ Mission Impossible เลยดิ ยังไง ไม้ตรงนี้ข้อเด็ดมันใช้ไปแล้ว แล้วไงโดน โอเคติดเชื้อไปก่อนไป ก็ติดเชื้อไปก่อนไป โอเคแล้วเขาโดดไปแล้วไง แล้วเพื่อนก็ระเบิดไง แล้วเครื่องก็ระเบิดไง แล้วก็กระทืบไปก่อน โอเค แล้วมันยังไง มันไปไหน เข้าตู้ปะเนี่ย น่าจะวิ่งลงไป ทางไหนวะ ช่างมันปล่อยไป ซอมบี้จะอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่เราจะไม่ไล่นะ เราจะเดินโซนเครื่องอย่างเดียว จะเดินโซนเครื่องอย่างเดียว เราจะไม่ไล่ใครละ จังหวะนี้เดินโซนเครื่องอย่างเดียว เจอรอยเท้าไง แล้วมันยังไง โอเค มันวิ่งไปนู่นนะ แต่ในเกมไม่เห็นนะ แต่มาเห็นตอนภาคเนี่ย ไม่เป็นไร เดินโซนเครื่องไป กระทืบไปก่อน โอเค แล้วก็เดินโซนเครื่องไป ซอมบี้ก็ไม่เจอนะ แต่มันก็วนปั่น มันก็วนปั่นนะ มันพยายามปั่นนะ มันพยายามจะปั่นให้เสร็จ เครื่องนี้ไม่มี มันพยายามจะวนปั่นให้เสร็จ อยู่ข้างล่างวะ ซอมบี้ไม่ยกมือนะ มันเล่นกันเนียนนะพวกเนี้ย แต่มันไม่เสร็จหรอก เจอรอยเท้าไง แล้วมันวิ่งไปนู่นแล้วไง ได้ยินเสียงไง ยังไงอะ โดนก่อนหมัดหนึ่งนะ โอเค โดนก่อนหมัดหนึ่ง แล้วยังไง เปไม้ไปแล้ว แล้วยังไง แล้วมันยังไง โดน โอ้โห ไม่โดน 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 ตามเลย ตามติดเหมือนชีวิตเจ้านี่ ตามติดชีวิตเหมือนเจ้านี่ ยังไง ยังไง ต้องโดนนะ โดน โอเค ติดเชื้อไปก่อนไป ก็ติดเชื้อไปก่อนไป แล้วมันยังไง ต่อย โอ้โห มันไม่โดดไง อุตส่าห์ต่อยล่วงหน้า 5 วินาที ยังไง ไม่โดด โดน โดน แตก โอเค แล้วระเบิด 3 เครื่องเลยไง ก็ระเบิด 3 เครื่องเลยไง บอกเลยว่าไม่เสร็จ ยังไง พยายามจะไปช่วยเพื่อนเหรอ พยายามจะไปช่วยเพื่อนเหรอ โอเค ยืนรออะไรอะโยนเกมแล้วเหรอ ไม่สู้แล้วเหรอ ไม่สู้แล้วเหรอ เอาไปแขวนดีกว่า เก็บแต้ม เอาแต้ม เพื่อได้แต้มแบงค์ ไป เอาไปแขวนไป เสาไม่ก็อยู่ใกล้ไกล โอเค ตายไป อีกคนหนึ่งอยู่ข้างในนี้ อยู่ข้างในนี้ เขาพยายามจะหลบนะ แต่เสียงมันดังไง จะหลบยังไงพ้นนะ จะหลบยังไงพ้นนะ โอเค เสาอยู่ไกลมากๆ จะถึงไหมเนี่ย ถ้าเป็นเปิร์กม้านี่หลุดแล้วนะ โอเค ฟาดซ้ำไปทีนึง โอเคครับน้องๆ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ